ครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับขบวนที่กำลังเคลื่อนผ่านสายตาพ่อแม่พี่น้องกันอยู่นะครับ ก็คือขบวนแห่นาคนะครับ ในโครงการบรรพชาสมณเณรภาคฤดูร้อนนะครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบนะครับ 22 กรกฎาคม 2561 นะครับ
แห่นาคครับผมแห่นาคบวช
ซึ่ง
ฤดูร้อนครับผม
โครงการครั้งนี้นะครับก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 เมษายน
แห่อยู่หน้าธ.ก.ส.
จนถึงวันที่
อำเภอสตึกพี่น้องครับผมไปสิ้นสุดวัดประชาครับผมนะครับ
5 พฤษภาคม 2561 นะครับ โดยการจัดทำนะครับทั้งส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคนะครับโดยทางด้านของ
แห่นาค
กระทรวงมหาดไทยนะครับ
แห่นาคฤดูร้อนครับผมบวชฤดูร้อนนะพี่น้องเนาะนี่ครับผม
พร้อมด้วย สปสส่วนท้องถิ่นนะครับในแต่ละพื้นที่
หน้าธ. ก.ส.สตึกครับผมเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม
นะครับได้ร่วมนะครับในส่วนของการจัดทำโครงการในครั้งนี้โดยเฉพาะในพื้นที่ของเรานะครับพี่น้องทุกๆหมู่บ้านนะครับทั้งหมด9หมู่บ้านนะครับทุกๆตำบล นะครับได้มาร่วมกันนะครับเพื่อที่จะ
ข้างหน้าเป็นขบวนช้างครับผมพี่น้อง
ให้ เยาวชนนะครับเป็นผู้เกียรติแล้วก็ให้บุตรหลานนะครับได้มีโอกาสได้ร่วมแสดงงานนะครับในพื้นที่และต่อสู้นะครับที่เป็นการสำคัญนั้นนะครับ
ช้าง มีหลายเชือกอยู่ครับผม
แล้วก็
ตัวหน่อยก็มีครับผมพี่น้อง
ในว่าเป็นประโยชน์นะครับอย่างมี
ผู้ระวังผู้
ในส่วนของ การจำวัดนะครับอยู่ที่วัดตำบลโคกนะครับ
ช้างดู ช้างหลายเชือกครับผมพี่น้องเนาะครับผมช้างน้อยก็มีพี่น้องครับผม
ในวันนี้นะครับ 22 เมษายนก็มีประกอบพิธี
บวชบรรพชาเณรครับผม ฤดูร้อนครับผมอันนี้แห่อยู่หน้าธ.ก.ส.อำเภอสตึกพี่น้องครับผม
ที่แตกต่าง
ไปสิ้นสุดวัดประชาพี่น้องเนาะครับผม สีน้ำ ขบวนแรกเป็นขบวนช้างครับผมแห่ช้างพี่น้อง ช้างไม่หลายเชือกครับผม ขบวนข้างหลังก็จะเป็นข้าราชการนะพี่น้องเด้อครับผม ข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านเนาะพี่น้องเนาะครับผม รวมครับผม อยู่ด้านหลังครับผมขบวนยาวพี่น้องหลายขบวนอยู่ครับผม เก็บภาพ บวชบรรพชาฤดูร้อนครับผมเนาะมาฝากพี่ฝากน้องครับผม แห่อยู่หน้าธ.ก.ส.อำเภอสตึกพี่น้อง ผมไปสิ้นสุดอยู่วัดประชาอำเภอสตึกพี่น้องครับผมบ่รู้ว่าจะไปบวชที่วัดใดพี่น้องครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม
ผู้มีบารมีขี่ช้างเนาะ